พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงที่หนึ่ง วันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กันยายน โดยปกติเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อิทธิพลหลักๆยังมาจากมรสุมและร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน ปีนี้ฝนยังกระจายดี แต่ยังไม่ตกต่อเนื่อง มีหนักเบาสลับกัน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน ปริมาณยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนตกหนักเพิ่มขึ้น ต้องเฝ้าระวัง สำหรับภาคใต้ยังมีฝนด้านรับมรสุม โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ส่วนฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ฝนตกหนักบางแห่งยังเป็นฝนตกตามฤดูกาลตามปกติ ยังต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกสะสม ออกนอกบ้านอย่าลืมพกร่มติดตัว ระวังการใช้รถใช้ถนน ฝนตกถนนลื่น ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายน ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม ภาคอีสาน ภาคกลาง ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กันยายน ยังต้องเฝ้าระวังกันอีกช่วง ช่วงปลายปลายเดือน วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน มีสัญญาณของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคอีสาน ข้อมูลนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางการตัดใช้เป็นแนวทางการติดตามและวางแผนการรับมือในช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะครับ ต่อมาเช็คฝนตกรายจังหวัด สาม วันล่วงหน้าครับ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยไปจนถึงฝนตกหนักบางแห่ง ทุกจังหวัด โดยเฉพาะบริเวณตอนบนของภาค บริเวณจังหวัดหนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยไปจนถึงฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยจะมีฝนลักษณะนี้ทุกจังหวัด ส่วนใหญ่บริเวณด้านตะวันออกของภาค โดยเฉพาะจังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพและสมุทรปราการ ภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยไปจนถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด ภาคใต้ ฝนตกเล็กน้อยไปจนถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด ส่วนใหญ่บริเวณตอนล่างของภาค โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอังคารที่ สิบหก กันยายน ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อย ถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค โดยเฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด ส่วนมากบริเวณตอนบนของภาค โดยเฉพาะจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และกาฬสินธุ์ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัด ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสุดท้ายนะครับ วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค โดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัด ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัด ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัด ส่วนใหญ่นะครับ จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง สุดท้ายนี้เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ การคาดหมายอากาศรายภาค หนึ่ง สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคตลอดช่วง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กันยายน ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง สุดท้ายนี้นะครับ เป็นข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยา ได้แจ้งเตือนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายน ขอให้ประชาชน บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ตลอดช่วงด้วยนะครับ